ฉีดโบหน้าผากแล้ว ตาก็เป็นแบบนี้ทุกที อย่างเงี้ยแก้ยังไงนะคะ โดยส่วนมากนะเธอ หมอก็จะแก้โดยการฉีดให้น้อยลง เช่นปกติฉีด 15U ก็ฉีดเหลือแค่ 10U หรือ 12.5U นะคะ แล้วก็ฉีดด้านบนสูงๆหน่อยนะคะ แล้วก็ฉีดตื้นๆนะคะ ทีนี้บางคนเธอลดปริมาณยาแล้ว ฉีดน้อยแล้ว ฉีดตื้นแล้วก็ยังเป็นอยู่นะคะ แสดงว่าเธอแก่มากแล้วกล้ามเนื้อหน้าผากเธอมันอ่อนแรงนะคะ เราก็แก้ไขโดยการไม่ฉีดบริเวณหน้าผากนะคะทีนี้พอไม่ฉีดบริเวณหน้าผากแล้วเราทำยังไงนะคะ ยาที่เหลือจะทำยังไง เราก็เอามาฉีดจุดอื่นแทนนะคะ อันดับแรกถ้าเธอจะไม่ฉีดโบหน้าผากนะคะ เธอจะต้องบล็อกกล้ามเนื้อนะคะ บริเวณหว่างคิ้วนะคะนะ บางคนมีหัวเดียวนะ มีรอยย่นหัวเดียวก็ฉีด 2.1 2 3 บางคนมีรอยย่น 2 หัวก็ 1 2 บางคนมีรอยย่น 3 หัวก็ต้องฉีดให้ครบทั้ง 3 หัวนะคะ เพื่อบล็อกให้มันเกิดความ100%นะ แล้วถ้าใครมีตรงเนี้ยขีดนะเป็นเนื้อหนาๆตรงเนี้ยนะย่นย่นย้อยๆนะหลีกเลี่ยงการฉีดตรงนี้นะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะไอ้ตรงย่นย่นย้อยๆเนี่ยมันจะเป็นมากขึ้นนะคะ ทีนี้ก็เราฉีดตรงนี้ประมาณสัก 12.5 ถึง 15U นะคะ ตรงหว่างคิ้ว จากนั้นเราก็มาฉีดตรงหางตานะคะ หางตาก็ใช้ประมาณสัก 15 ถึง 20U นะคะ ทีนี้เวลาแก่ไอ้หนังตามันชอบตกลงนะคะ หลักๆ เราต้องฉีดพยายามจิ้มตรงนี้นะคะ เพื่อเปิดหางตาขึ้นนะคะ ให้เปลือกตาเนี่ยดูเปิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหางคิ้วเปิดขึ้นก็ไม่ต้องฉีดจุดด้านบนสุดตรงนี้นะคะนะ ทีนี้มันก็จะมีตรงไหนอีกก็จะเป็นรอยย่นจมูกนะคะตรงนี้นะก็ประมาณสัก 5U ข้างละ 2.5 ทีนี้ยาที่เหลือประมาณสัก 15U สมมติว่าเรามีทั้งหมด 50U ใช่ไหมล่ะเราก็แบ่งมาฉีดคางนะ แบ่งมาฉีดคางประมาณสัก 10U นะคะ ถ้าบางคนรอยย่นแค่ตรงกลางอย่างเดียวก็ฉีดตรงกลางอย่างเดียว แต่บางคนเนี่ยรอยย่นมันมีทั้งด้านข้างด้วย ก็ฉีดด้านข้างด้วย แบ่งยา 10U กระจาย 3 จุดนะคะ ฉีดชิดกระดูกนะ ฉีดคางดียังไงคะคือคางมันจะไม่เป็นย่นย่นยุยู่แล้วบางคนคางดูยาวขึ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมียาเหลืออีกประมาณสัก 10U เธอก็เอามาฉีดตรงนี้ ฉีดตรงนี้ช่วยอะไรคะทำให้ปากไม่เป็นแบะๆอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้บางคนบอกว่าเอาหมอแล้วหน้าผากไม่ฉีดอะไรเลย แล้วมันเป็นรอยถาวรอยู่หรือว่ายังเป็นรอยย่นๆอยู่ทำยังไงคะเธอก็ฉีดไหมน้ำสิถ้าเธอกังวลมากอ่ะนะถ้าเธอบล็อกหางถ้าเธอบล็อกหว่างคิ้วดีอะนะมันจะย่นหน้าผากได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะมันก็จะเห็นรอยบ้างอะไรบ้างนะเธอก็ฉีดไหมน้ำเพิ่มเอานะคะ ก็เอาไหมน้ำ1ขวดมาเติมหน้าผากแล้วก็ที่เหลือก็เอามาเติมตรงแก้มสองข้าง มันก็ดีขึ้นนะคะนะทีนี้ถ้าต้องการความเป๊ะมากขึ้น เธอก็อาจจะเอามาฉีดยกลิปกรอบหน้านะคะเนี่ยลิปกรอบหน้า อีก 50U ก็จะครบเป็น 100U นะคะ เธอก็จะได้หน้าที่มันดูยกขึ้นดูลิฟดูเล็กลงนะคะ ยกขึ้นระดับหนึ่งนะ ได้คางที่ดูยาวขึ้นนิดนึง ได้ปากที่ดูแบะน้อยลง ได้หว่างคิ้วที่แบบว่าดูไม่เป็นเลข 11นะคะ แล้วก็ดูหางตาที่แบบตีนกาไม่มี แล้วก็ยกเปลือกตานิดหน่อย เวลาจะทำจมูกเหม็นอย่างเงี้ย ก็จะไม่เห็นรอยย่นข้างจมูกนะคะ น่าจะโอเคนะประมาณนี้นะคะ